ครับก็สวัสดีเพื่อนๆเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปทำการ ดูวิธีการนะครับตรวจเช็ควัดระดับน้ำมันภายในคาร์บูเรเตอร์ของ ยามาฮ่าตระกูล Spark 110นะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็น Spark R Spark X Spark Z Spark RX X1R นะครับระดับน้ำมันภายในคาร์บูเรเตอร์นะครับจะอยู่ประมาณไหนนะครับระดับที่พอดีจะอยู่สูงแค่ไหนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราไป ดูวิธีการวัดระดับน้ำมันภายในห้องลูกลอยกันนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆในภาพที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้ก็คือผมได้ทำการล้างคาร์บูเรเตอร์นะครับตอนนี้ก็เป็นการประกอบ ในชุดของเสื้อเข็มเร่งนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็เห็นทิศทางการประกอบไปแล้วนะครับว่าเสื้อเข็มเร่งเขาประกอบตามที่เห็นในคลิปเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่ทำการประกอบเสื้อเข็มเร่งตัวสั้นตัวยาวตามด้วยนมหนูหลักแล้วก็นมหนูเดินเบานะครับไอ้นมหนูเดินเบาเวลาเพื่อนๆประกอบนี่แหละเวลาเพื่อนๆล้างนะครับต้องส่องดูว่ามันเป็นรูแบบนี้หรือเปล่านะครับรูกลมไหมถ้ารูไม่กลมนะครับก็ต้องหาอะไรแหย่ให้รูกลมนะครับเพื่อนๆไม่งั้นนะครับน้ำมันมันจะเข้าไม่พอนะครับมันจะเดินเบาไม่เรียบเดินเบาไม่สะดวกนะครับรวมไปถึงอัตราเร่งรอบ ทุกรอบนั่นแหละนะครับนมหนูเดินเบาจะทำงานอยู่ทุกรอบเลยนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทเดินเบา ความเร็วรอบสูงนะครับ ทีนี้ก็นะครับหลังจากที่ประกอบนมหนูเสร็จสับเรียบร้อยนะครับก็มาทำการประกอบชุดลูกลอยนะครับนี่นะครับชุดลูกลอยเข็มลูกลอยนะครับใส่ลงไปกับคาร์บูเรเตอร์แล้วก็เอาสลักมาสอดนะครับเพื่อนๆ แต่พอเราสลักมาสอดนะครับในขั้นตอนสอดสลักนี่แหละนะครับเพื่อนๆเราต้องตะแคงนะครับตะแคงเพื่อเช็คว่าลูกลอยมันดิ้นได้ปกติหรือเปล่าทำงานเป็นอิสระไหมนะครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็ มาเริ่มทำการตรวจเช็คน้ำมันที่ก๊อกนะครับเพื่อนๆ นะครับนี่นะครับ ก๊อกน้ำมันตัวนี้นะครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้ผมใช้ปากดูดสายแวคคัมนะครับน้ำมันลงมาน้อยเหลือเกินนะครับเอาให้เพื่อนๆดูอีกหนึ่งรอบนะครับอันนี้ตัดซูมเข้ามาใกล้ๆแล้วล่ะนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับ เห็นไหมนะครับอันนี้ผมดูเต็มที่แล้วนะน้ำมันลงมาแค่นี้นะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้น้ำมันลงมาไม่ค่อยดีเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาไปเปลี่ยนก๊อกมาแล้วผมได้ทำการตรวจเช็คแล้วล่ะนะครับเพื่อนๆแต่ว่ารถคันนี้ได้ทำการเปลี่ยนก๊อกน้ำมันมานะครับเพื่อนๆเป็นก๊อกเทียม นะครับบางยี่ห้อมันก็น้ำมันลงช้าแบบนี้แหละนะครับอันนี้ก็เราก็ต้องทำใจนะครับทีนี้ก็เข้ามาถึงในขั้นตอนของ นะครับการตรวจวัด ระดับน้ำมันภายในคาร์บูเรเตอร์นะครับเพื่อนอันดับแรกเลยนะครับก็ ให้หาสายยางใสนะครับเพื่อนๆสายยางใสนะครับเอามาต่อเข้ากับตูดคาบูนะครับแล้วก็คลายน็อตที่ตูดคาบูออกนะครับเพื่อนๆแล้วก็ปล่อยน้ำมันลงมาในคาบูเรเตอร์นะครับเพื่อนๆอาจจะใช้นะครับ น้ำมันที่ต่อตรงจากขวดเข้าคาบูเรเตอร์เลยก็ได้หรือว่า อาจจะใช้ปากดูดเพื่อให้น้ำมันไหลจากถังลงมาที่คาบูก็ได้นะครับเพื่อนๆโดยการดูดสาย vacuum นะครับเพื่อนๆเวลาเราดูดนะครับเพื่อนๆเวลาเราดูดเราก็ต้องดูดแช่ไว้นะครับหรือว่าเอาน้ำมันใส่ขวดแล้วก็ห้อยไว้ปล่อยให้น้ำมันไหลลงมาที่คาบูโดยตรงเลยจะดีกว่านะครับทีนี้นะครับในขั้นตอนของการวัดระดับน้ำมันภายในคาบูเรเตอร์ นะครับเราก็ต้องทำการจอดรถนะครับด้วยขาตั้งคู่หรือว่าขาตั้งกลางนะครับ เราก็ต้องดูด้วยว่ารถมีการโหลดหน้า โหลดหลังมาหรือเปล่านะครับรถจะต้องอยู่ในลักษณะ standard ถึงจะวัดค่าได้นะครับเพื่อนๆนะครับเอียงซ้ายเอียงขวาไม่ได้นะครับถ้าเอียงปั๊บนะครับ ค่าน้ำมันมันจะเพี้ยนทันทีนะครับเพื่อนๆในขั้นตอนของการวัดระดับน้ำมันภายในคาบูเรเตอร์นะครับเพื่อนๆ ถ้าเรามองในมุมนี้ นะครับ เรามองในมุมนี้ก็ระดับน้ำมันก็ถือว่าโอเคนะ ระดับน้ำมันจะต้องอยู่แถวแถว ข้อต่อของ ก้นคาบูเรเตอร์นั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับจะต้องไม่เลยขึ้นไปนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นระดับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือระดับที่พอดีนั่นแหละนะครับเพื่อนๆอาจจะได้ต่ำกว่านี้นิดนึงก็จะถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับต่ำลงมากว่านี้อีกสัก1 มิลนะครับจะถือว่าดีนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ตอนนี้ เวลาเราทำการตรวจเช็ควัดระดับน้ำมันภายในคาบูเรเตอร์นะครับเพื่อนๆเราต้องใจเย็นๆสักนิดนึงเราต้องใช้เวลานะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่า เราเห็นน้ำมันได้ระดับตรงนี้แล้วเราจะหยุดจะจบงานนะครับไม่ใช่นะครับเพื่อนๆนะครับ ระดับน้ำมันภายในคาบูเรเตอร์นะครับมันจะล้นจะรั่วได้นะครับบางครั้งบางที มันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยนะ ตอนเช้าหรือว่าตอนกลางคืนอากาศมันเย็นใช่ไหมนะครับพออากาศเย็นน้ำมันมันหดตัว พอน้ำมันภายในคาบูหดตัวน้ำมันจากถังมันก็ไหลลงมาน้ำมันที่ค้างอยู่ภายในสายมันก็ไหลเข้ามาที่คาบูเรเตอร์ถูกต้องไหมครับ พอ น้ำมันลงมาในคาบูเรเตอร์นะครับได้ระดับที่พอดับพอดีในช่วงอากาศเย็นนะครับทีนี้ พอตกกลางวันมาแดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลย นะครับพอเจอแดดเปรี้ยงนะครับน้ำมันเกิดการขยายตัวพอน้ำมันขยายตัวทีนี้ ก็จะเกิดเป็นนะครับ อาการน้ำมันล้นออกคาบูเรเตอร์ด้วยนะครับเพื่อนๆอันนี้เพื่อนๆก็ต้อง ทำการปรับตั้งนะครับไอชุดลูกลอยดีๆนะครับเพื่อนๆนะครับ ตรวจเช็คล้างดีๆนะครับถ้าเข็มลูกลอยมันสึกเราก็ไปเปลี่ยนเข็มลูกลอยเสียนะครับถ้าลูกลอยสึกเราก็ไปเปลี่ยนลูกลอยนะ ไม่งั้นน้ำมันมีโอกาสล้นได้นะครับถ้าเจออากาศร้อนจัดๆเพราะว่าน้ำมันขยายตัวนะครับรวมไปถึง ไอ้ขาตั้งข้างของเรานี่แหละมันสึกหรอนะครับเพื่อนๆถ้าขาตั้งข้าง มันสึกหรอ ก็ทำการเปลี่ยนใหม่ซะเด้อ นะครับถ้ามันเอียงเยอะๆมันก็มีโอกาสทำให้น้ำมันรั่วล้นออกที่ สายระบายใต้ก้นคาบูเรเตอร์ได้นะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นนะครับเพื่อนๆก็ต้องพิจารณาหลายๆองค์ประกอบนะครับที่ว่ากรณีที่ว่าน้ำมันรั่วออก ก้นคาบูหรือว่าน้ำมันล้นคาบูนะครับเพื่อนๆนะครับหรือว่าน้ำมันท่วมนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ถ้าไหลออกข้างนอกนะครับเราก็พอจะมองเห็นได้นะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับ ก๊อกน้ำมันไม่ดีนะครับก๊อกน้ำมันไม่ดีมาบวกกับคาบูของเราไม่ดีนะครับมันจะไหลหมดถังเลยนะครับเพื่อนๆมันจะไหลหมดถังเลยนะครับ แถมนะครับรถบางคันนะครับมันไม่ล้นออกข้างนอกนะสิ มันล้นเข้าไปภายในเครื่องยนต์เลยนะครับเพื่อนๆมันขึ้นไปตามรูอากาศตามนมหนูต่างๆแล้วก็ไหลเข้าไปภายในตัวเครื่องนะครับบางคันไปเต็มในห้องเครื่องบางคันไปค้างอยู่ที่ท่อไอเสียเต็มเลยก็มีนะครับเพื่อนๆอันนี้เพื่อนๆก็ต้อง ตรวจเช็คด้วยว่าก๊อกน้ำมันของเพื่อนๆดีหรือเปล่าก๊อกน้ำมันปกติไหมนะครับเพื่อนๆแต่ที่แน่ๆนะครับระดับน้ำมันที่ปกตินะครับก็ควรที่จะอยู่ในระดับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้แหละนะครับเพื่อนๆนะครับความสูงของน้ำมันนะครับ เวลาเราวัดระดับน้ำมันเราก็ต้องวัดแช่นะครับวัดแช่แล้วก็ทิ้งไว้เป็นชั่วโมง2ชั่วโมงนั่นแหละนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ทำตอนกลางวันนะครับกลางวันมันล้นไหมกลางคืนมัน ตอนทำตอนเย็นนะครับกลางคืนมันน้ำมันมันลงมาแล้วมาเจอตอนเช้าพอแดดออกเนี่ย มันล้นหรือเปล่านะครับเพื่อนๆเราก็ต้องดูด้วยว่าช่วงจังหวะของ น้ำมันมันขยายตัวเมื่อเจออุณหภูมิที่แตกต่างกันออกไปนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไปคิดวิเคราะห์แล้วก็พิจารณาดูนะครับเพื่อนๆว่า สมควรที่จะปรับตั้งไปในลักษณะใดนะครับหรือว่า ไอ้น้ำมันที่ล้นออกคาบูมันล้นเพราะว่าขาตั้งเอียงหรือว่ามันล้นเพราะ โช้คเสียโช้คตายนะครับไปโหลดไปยกโช้คมาหรือเปล่านะครับเพื่อนๆเทคนิคนี้สามารถนำไปใช้ได้กับรถ ทุกค่ายนั่นแหละนะครับเพื่อนๆเอาคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาทำการ ปรับตั้งวาล์วกันดีกว่านะครับเพื่อนๆ